โทนี่อดัมตำนานปากหลังอาร์เซนอลสนับสนุนมิเกลอาร์เตต้า ที่กล้าเปลี่ยนระบบจากสามปราการหลังตัวกลางที่ใช้แล้วเอาแชมป์บอลถ้วยสำเร็จมายืนเป็นแผงสี่คนเพราะยืดหยุ่นกว่าเหมาะสำหรับฟุตบอลลีกที่บทบี้ระยะยาว ผลงานอาร์เตต้าซีซั่นแรกในฐานะเจ้านายใหญ่ที่เอมิเรตสเตเดียมงมแผนการเล่นอยู่พักใหญ่จนมาลงตัวอยู่ที่ สาม สี่ สอง หนึ่ง เล่นรับแน่นๆแล้วตีหัวเข้าบ้านด้วยลูกโต้กลับเร็วจนคว้าแชมป์เอฟเอคัพ สองพันยี่สิบ ได้ อย่างไรก็ตามเป้าหมายในฤดูกาลหน้ากุนซือวัย ยี่สิบแปด มองเรื่องการเบียดแย่งแชมป์ลีกด้วย ดังนั้นจึงเห็นว่าแมตช์พ่ายแมนซิตี้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งปรับมาเล่น สี่ สาม สาม ถูกใจอดีตกัปตันทีมชุดแชมป์ลีกไร้พ่ายมากๆเพราะถือว่ามาถูกทางทั้งยามเจอกับบอลแกร่งกว่าเกินจะต้านไหว เจอบอลอ่อนก็เก็บอยู่เพราะมีสมดุล ผมคิดว่ามันถึงเวลาที่อาร์เซนอลต้องลงเล่นสี่แผงหลังแล้วย้ำไปตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลแล้วว่าระบบปราการหลังตัวกลางเหมาะแค่เก็บแชมป์บอลถ้วยมันไม่ยืดหยุ่นพอที่จะเป็นแชมป์ลีก ดังนั้นส่วนตัวจึงปลื้มที่เห็นปรับระบบสู่แบ็กโฟร์คุณมีเซ็นเตอร์แบ็กเก่งๆอย่างกาเบรียลแล้วลำดับต่อไปเพียงหาคู่ขาให้เขาให้เจอ เซอร์คิโอ เกโรกุลกองหน้าแมนซิตี้จะไม่ถูกลงโทษย้อนหลังกรณีเอามือเกาะบ่าไลน์แมนสาวในเกมพบกับอาร์เซนอลเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เหตุการณ์ในช่วงท้ายครึ่งแรกที่เกมของเอติฮัดสเตเดียมจุดเริ่มมาจากที่อาเกโรไม่พอใจคำตัดสินลูกทุ่มของผู้ช่วยผู้ตัดสินหญิงจึงเข้าไปโต้เถียงจากนั้นก็เอามือไปเกาะบ่าเหมือนจะดึงตัวเธอเบาๆแต่ก็ไม่มีอะไรบานปลาย เดอะการ์เดียนสื่ออังกฤษรายงานว่าคณะกรรมการด้านการตัดสินใจเกมฟุตบอลอาชีพจะไม่ดำเนินการลงโทษใดๆต่ออาเกโรเพราะเป็นการกระทำที่ไม่มีความรุนแรงหรือข่มขู่ผู้ตัดสินหรือผู้ช่วยทำให้ดาวยิงอาร์เจนตินจะสามารถช่วยทัพแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ต่อไป หลังจากที่เพิ่งหายเจ็บลงเล่นเกมแรกเมื่อวานนี้ อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่านักวิเคราะห์เกมและนักฟุตบอลในโลกออนไลน์จะไม่ค่อยพอใจการทำงานของอาเกโรพร้อมเรียกร้องให้โดนลงโทษย้อนหลัง ตามกฎหมายที่ออกมาเมื่อปี สองพันสิบหก ว่าการสัมผัสทางกายใดๆกับผู้ป่วยหรือผู้ติดเชื้อสามารถแจกใบเหลืองหรือใบแดงให้ได้ทันทีมันก็ขึ้นอยู่กับเจตนาและความรุนแรงด้วยนะครับ จอร์แดนพิกฟอร์ดในด่านเอเวอร์ตันจะไม่โดนตัดสินลงโทษแบนย้อนหลังจากเหตุการณ์เสียบสกัดใส่เฟอร์กิลฟันไดอย่างรุนแรงจนทำให้แนวรับชาวดัตช์บาดเจ็บหนักจนเล่นต่อไม่ไหวในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้สมาคมลูกหนังอังกฤษหรือ เอฟ เอ ประกาศยืนยันว่าจะไม่มีการลงโทษตัดสินโทษแบนย้อนหลังจอร์แดนพิกฟอร์ดผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษของเอเวอร์ตันจากเหตุการณ์ที่เจ้าตัวเสียบสกัดใส่เฟอร์กิลฟันไดอย่างรุนแรงจนทำให้แนวรับชาวดัตช์เจ็บต่อจนเล่นไม่ไหว เกมดังกล่าวพิกฟอร์ดเข้าเสียบสกัดใส่ฟานไดอย่างรุนแรงในเขตโทษหลังจากเกมผ่านไป หก นาทีเท่านั้น ส่งผลให้ฟานไดต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในนาทีที่ สิบเอ็ด และจากผลการสแกนระบุเส้นเอ็นหัวเข่าได้รับความเสียหายจนต้องรับการผ่าตัดและคาดว่าจะต้องพลาดการลงสนามหลายเดือน อย่างไรก็ตามจากเหตุการณ์นี้ในด่านวัย ยี่สิบหก กลับไม่โดนลงโทษจากผู้ตัดสินเนื่องจาก วี เอ อาร์ ดูภาพย้อนหลังแสดงให้เห็นว่าฟานไดอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าไปก่อนรวมถึงการเข้าปะทะของพิกฟอร์ดไม่ได้รุนแรงถึงขั้นต้องเป็นใบแดงโดยตรง ก่อนล่าสุดมีการยืนยันออกมาแล้วว่าพิกฟอร์ดจะไม่โดนลงโทษตัดสินโทษแบนย้อนหลังจากเหตุการณ์นี้เนื่องจากที่ผ่านมาการตรวจสอบจากทีมงาน วี เอ อาร์ เรียบร้อยแล้วซึ่งเป็นไปตามกฎของ เอฟ เอ ที่ระบุว่าจะต้องมีการพิจารณาลงโทษย้อนหลังสำหรับเหตุการณ์ที่ผู้ตัดสินในสนามหรือผู้ตัดสินในห้อง วี เอ อาร์ ไม่เห็นเหตุการณ์เท่านั้น ฟิลโจนปะกะหลังที่ถูกลืมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการอำลาทีมในช่วงตลาดมกรานี้หลังไม่อยู่ในแผนการสร้างทีมของโอเลกุน่าโซชา เดอะซันสื่ออังกฤษรายงานว่าโจนวางแผนจะอำลา Man u เมื่อถึงตลาดซื้อขายรอบใหม่เปิด ในเดือนมกราคมนี้ และแม้ปากหลังวัย ยี่สิบแปด ปีจะเพิ่งต่อสัญญากับทีมไปเมื่อปีที่แล้วยืดระยะเวลาอยู่ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม พร้อมรับค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นเกือบๆแตะ หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ทางนี้โจนประสบปัญหาในการเรียกความฟิตให้เต็มร้อยตั้งแต่ฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วโดยลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกไปเพียงแค่สองเกมเท่านั้นในซีซั่น สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ จึงทำให้อดีตดาวรุ่งแบล็กเบิร์นโรเวอร์ต้องกลายไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ กับสโมสรอื่นในอังกฤษ